TMAP EM ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2550 นะครับ ก็คือ 2007 นะฮะด้วยเหตุผลที่ว่า ช่วงนั้นเศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรมรถยนต์ในภูมิภาคเนี่ยมีการเจริญเติบโตและเราเชื่อมั่นว่า หน่วยงานในการออกแบบเนี่ยจะมีส่วนสำคัญ รวมทั้งการเตรียมการผลิต และก็เรื่องการจัดการเรื่องยกระดับ ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะฮะโดยรวมๆก็คือต้องการจะยกระดับขีดความสามารถของ โตโยต้านะฮะในภูมิภาคนี้ให้เป็นที่ยอมรับ ในระดับสากลมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วใน TMAP EM มีหลายส่วนงาน แต่หน่วยงานหลักที่เราคิดว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญก็คือ 3 หน่วยงานหลักR&D นะฮะก็คือ Technical Center นะครับอันนี้คือออกแบบผลิตภัณฑ์ ทุกอย่างออกแบบแล้วก็ ทดสอบจนมั่นใจเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ทางด้านวิศวกรรมการผลิต ในขณะที่ออกแบบเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ออกแบบเสร็จแล้วส่งให้วิศวกรรมการผลิตเลยไม่ใช่นะวิศวกรรมการผลิตไปดูแบบซึ่งอาจจะเป็น digital engineering digital data แล้วก็อาจจะดูว่าอันนี้ดีไม่ดีมีส่วนอะไรต่างๆ แล้วก็ส่งไปให้แก้ไขนะฮะ ก่อนที่จะ อะไรแบบที่เป็นที่ใช้สำหรับการผลิตรถยนต์ที่แท้จริงเนี่ยส่งมา ทางวิศวกรรมการผลิตก็จะมีการเตรียมการ อาจจะถ้าเกิดสร้างโรงงานใหม่ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ สร้างลายการผลิต จัด เราเรียกว่า ขบวนการในการผลิตทำอย่างไรถึงจะผลิตได้ 55 วินาที 56 วินาที วิศวกรรมการผลิตก็จะมีการเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ทดลองทำจริง จนเป็นที่แน่ใจแล้วก็เราก็จะส่งไปให้ ฝ่ายผลิต ในขณะเดียวกันนะฮะเนื่องจากว่าโตโยต้าไม่สามารถที่จะทำชิ้นส่วนทุกอย่างภายในโรงงานของโตโยต้าได้ เราก็ต้องมีหน่วยงานจัดซื้อ ที่จะต้องไปพัฒนาผู้ผลิตชิ้นส่วนในการที่จะเตรียมชิ้นส่วน ส่งเข้ามาให้โรงงานโตโยต้าในการผลิตด้วย 3 ส่วนงานที่เป็น 3 ส่วนงานหลักครับ นอกจากนี้เรายังมีศูนย์ อย่างเช่น ศูนย์บริการด้านอะไหล่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่อยู่ที่บ้านโพนะครับ อันนี้เรียกว่า TPCAP TPCAP มีศูนย์การอบรมเรียนรู้ทักษะการผลิต APGPC อยู่ที่บ้านโพเหมือนกันนะครับ ยังมีอีกหลายหน่วยงาน มีหน่วยงานที่ดูแลทางด้านโลจิสติก การบริหารการจัดการด้านการขนส่งด้วยนะฮะ อันนี้ เป็น TMAP EM คนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ตามที่จะพัฒนาบุคลากรของเราให้ก้าวขึ้นไประดับสูงขึ้นเรื่อยๆ มีประสบการณ์มากขึ้นอันนี้คือเป็นส่วนที่ถือว่าท้าทายมากนะฮะในช่วงเริ่มต้นที่แบบ BM ก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่จากประเทศญี่ปุ่นมามากขึ้น นะฮะแต่เขาก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะไปดูแลในส่วนอื่น หน้าที่ของเราก็คือพัฒนาคนในการที่จะรองรับการทำงานเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ชาวญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นเขาต้องกลับไปในที่สุดนะฮะอันนี้คือสิ่งซึ่งเรากำลังทำอยู่นะฮะ พัฒนาคนให้สามารถที่จะทำงานได้เช่นเดียวกับบริษัทแม่ของเราคือ Toyota Motor Corporation ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะสำหรับโครงการหรือโปรเจกต์ต่างๆเรามั่นใจอยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ในภูมิภาคเนี่ย เติบโตแน่นอนนะฮะ จากที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมดูคร่าวๆนะครับจากปี 2004 จนถึง 2014 เนี่ย อุตสาหกรรมรถยนต์ที่นี่นะตลาดรวมเนี่ยโตขึ้นประมาณเกือบ 100% นะ จาก 3 ล้านกว่าเป็น 6 ล้านเศษ แล้วเราคิดว่าในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้า 2025 เนี่ยอาจจะเป็น 10 ล้าน 11 ล้านนะฮะมีงานแน่นอนแต่คนถ้าต้องมีคนมาทำ และคนคนนี้จะต้อง รักบริษัทแล้วก็อยู่กับบริษัทตลอดไปนะฮะอันนี้คือส่วนสำคัญ
ทำไมเมืองไทยจึงเป็นศูนย์ของ EM ครับ
ก็ถ้าพูดถึงพัฒนาสินค้า
อืม
ของรถยนต์
ครับ
หรือว่าผลิตรถยนต์
อืม
เมืองไทยเป็นก็ศูนย์กลางในภูมิภาคอาเซียน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสร้างบริษัทนะเรียกว่าทีมอัพ EM ที่เมืองไทย
อืม
ไม่เหมือนกับนะ ก็ส่งเสริมขายรถยนต์หรือวางแผนขายรถยนต์
ครับอืม
เพราะฉะนั้นอาศัยเมืองไทยนะครับ
อืม ที่อาศัยเมืองไทยเป็นเพราะมีที่ตั้งดี สองมีทรัพยากรบุคคลดี และมองไปในอนาคตก็คือเป็นฐานสำหรับการส่งออกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม กี่ปีแล้วครับที่ทีมแมป EM ในเมืองไทย
ตั้งแต่สร้างทีมอัพ EM นะ8 ปีที่ผ่านมา
ครับ
อีก2 ปีข้างหน้าก็ครบรอบ10 ปี
อืม
คิดว่า ดีขึ้นเรื่อยๆนะหมายถึงว่าพัฒนาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอนาคตนะ
ใช่ครับ ครับ อืม
ผมหวังว่าให้คนไทยนะ ตั้งแต่ออกแบบนะ
ครับ
ให้คนไทยพัฒนาสินค้า
อืม
ของโตโยต้า
ครับ
อืม
คือนักวิศวกรคนไทยนักออกแบบคนไทยเนี่ย
อืม อืม
จะมีบทบาทมากขึ้นมากขึ้น
ครับครับ
ซึ่งเป็น นโยบายชัดเจนของอย่างน้อยคุณธนดะตั้งแต่มาเนี่ยผมจำได้ว่า คุณธนดะจะเน้นเรื่องนี้มากว่าจะต้องสร้างให้คนไทยมีความสามารถ
ครับ
ทางด้าน วิศวกรรมทางด้านการออกแบบ
อืม
ให้เก่ง
อืม
พอๆกับ
อืม
คนญี่ปุ่นที่สำนักงานใหญ่เลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะหลายคน ทำงานที่ TMAP EM ส่งที่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็โชคดีว่าคนไทยฝีมือ เรียนภาษาญี่ปุ่นก็แข็งมาก
เออ
ก็เวลาไปญี่ปุ่นก็เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วย
ครับ
ก็สะดวกมากนะคือ ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนี่ทำจริงๆ
อืม
หมายความว่าสอนทุกอย่างสอน 100% ไม่ได้กักเอาไว้เก็บเอาไว้
ไม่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 มีอืม
ไม่มี เพราะว่าตอนที่ญี่ปุ่นมาลงทุนในไทยใหม่ๆเนี่ยหนึ่งใน ข้อวิพากษ์วิจารณ์ของคนไทยก็คือว่าเทคโนโลยี transfer เนี่ยการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ย ไม่ได้เต็มที่
อืม ผมจริงๆนะครับนะประมาณ5 ปีที่แล้ว
ครับ
ผมโชคดีมีโอกาสเจอกับนายหลวง ด้วยกิตติมศักดิ์โตโยต้า
อ๋อครับ
5 ปีที่แล้ว
ครับ
แต่โชคดีว่าก็นายหลวงทราบว่าผมใช้ภาษาไทยได้
ครับ
เขาบอกผมว่านะ
ครับ
ท่านนะถ้าใช้ภาษาไทยนะ ก็ขอร้องนะ
ครับ
เวลาคือสื่อสารกับนะคนไทยเขาใช้ภาษาไทยหน่อย
ครับครับ โอ้
ข้อหนึ่งและข้อที่สอง
ครับ
ขอถ่ายทอดเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นสำหรับเมืองไทย
โอ้
นายหลวงนะก็บอกผมนะครับนะเพราะฉะนั้นนะผมนะ
โอ้
รักษาสัญญานะครับนะ
ครับ
อืม
ถือว่านี่เป็น ความต้องการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
อืม
เพราะว่าท่านทรงเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีว่าต้องถ่ายทอดจริงๆแล้วถือว่าท่านประธานเนี่ย
ใช่ครับ
สนองคำปรารภของในหลวงเลยนะว่าเนี่ยเทคโนโลยีต้องถ่ายทอดจริงๆอันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่ ครับ อืม
แล้วเป็นคำมั่นสัญญาเป็นนโยบายที่ทำจริง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับพยายามเต็มที่ครับ
ครับ ผมเชื่อว่าในหลวงท่านทรงเห็นความสำคัญตรงนี้มากๆ
อืม
เพราะว่าท่านเห็นความสำคัญของการลงทุนต่างประเทศ
อืม
อย่างญี่ปุ่นมาแต่ท่านก็ทรงห่วงเหมือนกับคนไทย ว่าคนไทยจะสามารถรับเทคโนโลยีมาได้ไหม ไม่ใช่แค่ลูกจ้างแต่ว่าต้องสามารถทำให้เก่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อืม
ขึ้นมาได้เรื่อยๆจากนี้ไป
ผมมั่นใจนะครับนะคนไทยฝีมือนะ
ครับ ครับ
พัฒนาเรื่อยๆแล้วก็มีศักยภาพเยอะเพราะฉะนั้นนะสู้คนญี่ปุ่นได้นะครับนะ
ครับ ครับ
อืม
ฉะนั้นมองจากนี้ไป10 ปี ผมก็เห็นอนาคตที่ท่านประธานได้วางปูทางเอาไว้แล้วว่า เมืองไทยจะเป็นศูนย์กลาง
อืม
Engineering และทางด้าน Manufacturing
ครับ
และ Research ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอน
การวิจัยและพัฒนาก็จะเกิดขึ้นที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
และนี่ครับคือ CEO Up Close กับประธานธนาดะของ Toyota ผมได้ติดตามการทำงานทุกแง่มุมปรัชญาวิธีคิด ท่านพาผมย้อนกลับไปที่สำนักงานใหญ่ จุดเริ่มก่อตั้งของ Toyota รวมไปถึงปรัชญาวิธีการทำงานไม่ว่าจะเป็นระดับบริหารโรงงาน การวิจัยการพัฒนา การขายการตลาดวิศวกรรม และการผลิต แน่นอนครับ Toyota เป็นบริษัทระดับโลก แต่ในเอเชียแปซิฟิก ที่เราได้เกาะติดกับท่านประธานธนาดะ ได้ไปเห็นแง่มุมต่างๆที่คนปกติทั่วไปจะไม่มีโอกาสได้ซึมซาบอย่างที่ผมได้พบสัมผัส ซักถาม นี่คือ CEO ที่ทุ่มเท ให้กับความเป็นเลิศเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแต่ขณะเดียวกัน ก็สร้างฐานการผลิตวิศวกรรมการวิจัยในประเทศไทย คราวนี้ผมได้ไปเมืองนาโกย่าโตโยต้าซิตี้ รวมไปถึงหลายๆจุดที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร ที่ทำให้เห็นว่าโตโยต้า ในภาคปฏิบัติโตโยต้าในภาคของปรัชญาการบริหารที่เรียกว่าโตโยต้าเว หรือวิธีบริหารแบบไคเซนนั้น มีผลต่อประสิทธิภาพการสร้างให้พนักงานทุกคนพอใจและทำงานให้ดีเลิศที่สุดในระดับโลกนั้น มาจาก CEO คิดอย่างไรทำอย่างไร และสามารถจะสัมผัสกับพนักงานทุกระดับได้อย่างไรด้วย นี่คือ CEO ในยุคศตวรรษที่ 21 ครับที่ต้องทันกับ ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาขณะเดียวกันก็ยึดมั่นในหลักการของ ความดีคุณธรรมความสุขของพนักงานในการทำงาน ต้องทั้ง สบายดี และ จะต้องสนุกดี รวมไปถึงว่าทุกอย่างจะต้องถือเป็นครอบครัวของโตโยต้า ท่านผู้ชมได้เห็น ทุกตอนของรายการ CEO Up Close ทาง Now 26 แล้วจะเห็นครับว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ CEO ทุกคนต้องมีความพิเศษความไม่ธรรมดาของตัวเอง และนี่คือ คุณธนดะแห่งโตโยต้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกับ CEO Up Close ช่วงต่อไปกับ CEO ที่ท่านคงอยากจะพบและอยากจะซักถาม ผมจะทำหน้าที่นั้นแทนท่านครับ จนกว่าพบกันนะครับ CEO Up Close สวัสดีครับ